สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมภูมิเกียรติภูมินะครับแล้ววันนี้ภูมิอยู่ที่กองละครภูเขาเงาพยัคฆ์ครับวันนี้ภูมิมีฉากบู๊แอคชั่นมันๆเดือดๆมาให้ชมกันไปชมกันเลยครับ
ครั้งก่อนดูความน่ารักกุ๊กกิ๊กของฝั่งพระพายรมิดากันไปแล้ว วันนี้เส้นทางบันเทิงพามาดูฉากแอคชั่นมันเดือดของพระเอกภูมิเกียรติภูมิกันบ้างค่ะ ในละครภูเขาเงาพยัคฆ์เรื่องนี้ภูมิบอกว่าตื่นเต้นและดีใจมากๆ เพราะได้มาร่วมงานกับค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มเป็นครั้งแรก มาถึงวันแรกภูมิก็ได้โชว์ลีลาการบู๊แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว ทั้งเตะต่อยปล่อยหมัดกับณดลกณินคู่ปรับคนสำคัญประจำเรื่อง จะเข้ามาอยู่ในแก๊งก็ต้องมีการทดสอบฝีมือกันหน่อยค่ะ ซึ่งเบื้องหลังทั้งภูมิณดลและพี่ๆสตันต้องซักซ้อมคิวกันอยู่นานเพื่อความเป๊ะ เรียกว่าท่าไหนไม่สวยภูมิไม่ปล่อยผ่านนะคะ
อีกทีป่ะอีกทีป่ะเมื่อกี้มามาอีกดอก คือเสือสั่งฟ้าภูมิก็บู๊ไปทีแล้วใช่ไหมแต่อันนี้จะเน้นความเร็วเน้นแบบสัมผัสหน่อยบู๊รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรูปแบบจังวงจังหวะเราก็ต้องปรับนิดนึงครับเรียกว่าโดนรับน้องไปเลยซีนแรก
บูเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ฮะ เจ็บเจ็บ
นี่เลยแดงเลย
ฮะ ฮะ
น่าจะเป็นเหมือนแบบล็อกล็อกกันบ้างอ๋อรองเท้าเหรอ
โดนเท้าพิทัศน์ ดอกแรกเลยเท้าพิทัศน์มาวึด
เหรอ
เล่นไปก่อน
ไม่เป็นไรครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเล่นเล่นบูก็ต้องมีโดนบ้างถามพี่ๆก็ได้ว่าเรื่อง save เรื่องเงี้ยแต่ว่าน้องเก่งอยู่แล้วครับเก่งอยู่แล้วใช่เมื่อกี้ดูจากแบบว่า
โอ้โหครับ
บูอะไรอย่างงี้ตรงเตะอะไรอย่างเงี้ยเตะสวยผมอีก
ก็เมื่อกี้ดอกสุดท้ายที่ขอ insert เพิ่มเป็นดอกแบบ ทุ่มอารมณ์เหมือนยูโดอะไรเงี้ยอ่าทุ่มลงไปปุ๊บตอนเอาจริงอ่ะไอเทปกว้างอ่ะ
อืม
มันเหมือนแบบภาพยังไม่ค่อยได้เขาเลยบอกเอาแบบ ลงไปเลยหนักๆเลยเราก็ครับหูบิ้วกันมาทั้งกอง
เต็มที่เลยอืม
บิดเลยดังตั้ม
โหแล้วแบบตกใจเลยอ่ะตอนแรกได้ยินเสียงเขาแบบเฮ้ยพี่เขาเป็นไรเปล่าพี่เขาทำหน้าเจ็บคือเขาเจ็บจริงเปล่าอะไรเงี้ย
เออ และ acting ดีด้วยทุกคนในกองหน้ากันฮึบไอเราก็ฮึบแต่เล่นไปก่อนเปิดกล้องถ่ายทำได้ไม่นานก็ต้องบอกว่าเข้มข้นกันมากๆก็อยากจะฝากแฟนๆติดตามกันไปด้วยนะครับมีทั้งเรื่องของความบู๊ที่เข้มข้นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากๆไม่แพ้กับการบู๊เลยฝากด้วยครับผมภูเขาเงาพยัคฆ์ครับ
ใช่
ละครภูเขาเงาพยัคฆ์ยังมีอีกหลายฉากสนุกๆ รอติดตามเบื้องหลังได้ในเส้นทางบันเทิงค่ะ มาต่อกันที่หนุ่มไมค์ ภัทรเดชช่วงนี้บอกเลยว่าคิวฮอตมากๆ เพราะนอกจากจะต้องเดินสายประชาสัมพันธ์เพลงรางวัลที่หนึ่งในฐานะศิลปินแล้ว งานละครไมค์ก็ยังไม่ทิ้งนะคะลุยถ่ายละครในรอยทรายควบคู่ไปด้วย ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งปิดกล้องกันอย่างเต็มที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันไวๆ เรียกว่าทำงาน เจ็ด วันรวดกันเลยทีเดียว แม้ว่าจะเหนื่อยแต่ไมค์บอกว่าก็เป็นสองบทบาทที่แฮปปี้สุดๆ ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้ไมค์กันเยอะๆนะคะ
ก็ทุกวันนี้ทำงานเดือนนี้สองเดือนนี้เจ็ดวัน เจ็ดวันเลย เออฟังถ้าคิดอย่างนี้มันก็เหนื่อยไงแต่ เออแต่เรามีความสุขไงมันเป็นงานที่เรารักไม่ใช่เหรอ <laughs> ใช่มันใช่ไงเมื่อวานก็ไปโปรโมทเพลงเมื่อวานก่อนก็โปรโมทเพลงวันนี้ถ่ายละครพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ่ายละครอย่างหนักหน่วง ช่วงนี้ก็จัดเต็มครับเพื่อนท่านผู้ชม อ่าใกล้ใกล้ป่วย
ใกล้ปิดใกล้ปิด
อ๋อใกล้ปิดใกล้ปิด อ่าใกล้แล้วพี่กีตาร์ก็อยากจะให้ปิดเร็วๆนี้นะครับแต่ก็เพื่อความปราณีตของงานต่างๆเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดถ้าปิดได้ก็ก็ดีผมได้มีโอกาสดูก่อนชาวบ้านแล้วนะ ดูไปตอนหนึ่ง มันมันการเล่าเรื่องแบบโอ้สนุกสนุกมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดมันตั้งแต่ตอนแรกเลย
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอยู่กับภูมิกันต่อครับ กลับมาช่วงนี้ภูมิมีความสนุกมาให้ชมกันอีกเพียบเลยครับ
โฉมก็รักนินค่ะ
มาที่ละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ คืนนี้เปิดภารกิจตบตาชาวเนินหมาน้อยและคุณแม่จอมเฮี้ยวอย่างคุณหญิงซีรีแล้วค่ะ แผนการนี้บอกเลยว่านางเอกของเราเจ๊โฉมเป็นตัวต้นคิดล้วนๆ โดยวางแผนจัดงานแต่งกำมะลอจัดฉากอย่างยิ่งใหญ่ทั้งพากันไปจดทะเบียนสมรสและจัดงานแต่งงานอย่างครึกครื้น ส่วนคุณหญิงพอรู้ข่าวเข้าก็แทบช็อกลูกสาวคนเดียวทำเรื่องที่รับไม่ได้จนถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกกันเลยทีเดียว ดูท่าแผนการของนางเอกจะเล่นใหญ่จนเกิดเรื่องราวบานปลายอย่างไม่คาดคิดไปแล้วค่ะ
ผมกับคุณโฉมเนี่ย เป็นผัวเมียกันแล้ว จะมาพรากผัวเมียไปจากกันนี่มันบาปหนานะครับ
ถ้าแกไม่กลับ แกกับฉันขาดกัน แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ลูกยังมาจับมือกับผู้ชายอะต่อหน้าแม่ โอ๊ยมันบาดจิตแม่มาก <laughs> inner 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 ตรงไหม inner แรง
ตรงๆอันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะครับ หลังจากนี้
ไม่มีแล้วน้ำตา
น้ำ น้ำตาจะมีหนักกว่าเดิมด้วยความหาความบันเทิง ความสนุกสนาน
หมดแล้วไม่มีแล้วค่ะ คืออันนี้ก็เป็นจุดพีคสุดแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ซีนนี้ด้วยนะคะ ว่าโฉมกับคุณแม่เนี่ยจะตัดความสัมพันธ์แม่ลูกกันหรือเปล่าฝากเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ
มาดูละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซกันต่อคืนนี้อีกสักครู่รอติดตามนะคะ ส่วนวันอาทิตย์นี้ตะลุยกินอร่อยๆในรายการกินไหนไปด้วยกันหนุ่มบอสชนะกันใช้เดียวค่ะพากินเมนูเด็ดๆจัดมาให้ถึงสามร้านเริ่มที่ข้าวแกงปักใต้รสชาติจัดจ้านต้นตำรับไฮไลท์อยู่ที่ร้านนี้มีเมนูให้เลือกกว่าห้าสิบอย่างต่อด้วยร้านเด็ดเมนูย่างพาชิมคอหมูย่างเตาถ่านสูตรเฉพาะไม่เหมือนใครปิดท้ายด้วยคาเฟ่สุดชิคที่คนรักช็อกโกแลตไม่ควรพลาดเจอกันเวลาเดิม สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ
มันคือผลงานศิลปะ มันฟินอ่ะ
ต่อกันด้วยรายการเพื่อนน่ารักสัตว์โลกสัปดาห์นี้พิธีกรคนสวยจีนเชอตินาราจะพาไปเจอกับแก๊งซุปตาสี่ขาจากช่องน้อยหนังกับป๊าป๊าที่มีผู้ติดตามในโซเชียลกว่าสองล้านคนค่ะความน่ารักของเจ้าน้อยหนังสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกจะมาสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากแฟนๆได้แน่นอนรอติดตามพร้อมกันเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ช่วงเย็นเอาใจใส่รักการทำอาหารรายการ MasterChef ประเทศไทยซีซั่น หก รอบที่แล้ว ตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่อลังการของการแข่งขันทีม challenge ยกครัวไปตั้งกันบนแพที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมต้องรังสรรค์วัตถุดิบพื้นบ้านอย่างอาหารป่าทั้งหมูป่าปลาคัง กบท่ามะกาและนกกระทา ให้ออกมาเป็นเมนูเด็ดค่ะ ส่วนกรรมการตัดสินก็ยังเป็นคนในพื้นที่อีกด้วย บอกเลยว่างานนี้อุปสรรคและแรงกดดันมารอบด้าน ทั้งอากาศและอารมณ์ไม่รู้ว่าอันไหนเดือดกว่ากันเลยนะคะ
ผมเติมต่อครับ
เติมอะไรครับ
จะจะทำต่อครับ
คิดว่าลุงต่อยไม่รู้ด้วยซ้ำจะตอบอะไร และแก้ไขปัญหายังไง
มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างโมโหนะ ทั้งๆที่แกเป็นหัวหน้าทีม
หนูไม่ค่อยมั่นใจในหัวหน้าทีม เราก็เลยยิ่งอยากพยายามให้เต็มที่ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเป็นลุงต่อยต้องคืนผ้ากันเปื้อนและกลับบ้านไป ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันอยู่ สิบสอง คนบนเส้นทางการต่อสู้สู่การเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟประเทศไทยคนต่อไป บอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนค่ะ แต่ทุกคนก็ไม่ประมาทพลาดตรงไหนก็นำกลับไปปรับปรุงและหาความรู้เรื่องอาหารไทยอยู่ตลอดค่ะ
โอ้โห กลับไปทุกครั้งเราก็น่าจะทุกคนนะได้มีการไปซ้อม ทั้งไปชิมตะเวนหาเมนูแปลกๆ ใหม่ๆ อยู่แล้วครับ ทุกคนน่าจะทำอยู่แล้ว
สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือ pressure test นะครับ ทุกวันนี้ก็แก้ปัญหาโดยการแบบว่าทุกวันก็จะฝึกทำวันละเมนูนะครับ
จะพยายามแบบใช้เวลาว่างหลังจากการทำงานนะคะให้ให้มีประโยชน์ที่สุดทดลองทำอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็อาจจะแบบให้เพื่อนร่วมงานเป็นหนูทดลองยาช่วยชิมช่วยอะไรอย่างนี้ อยากจะบอกให้ทุกคนแบบเต็มที่กับสิ่งที่เราทำถ้าเราโชว์ว่าเราอะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดแล้ว ก็ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ทรยศความฝันของตัวเองอะสำหรับการมารายการนี้ สู้ๆต่อไป
ผู้เข้าแข่งขันสู้กันเต็มที่ ส่วนคนดูก็ส่งแรงเชียร์แรงใจกันมาเยอะๆ เย็นวันอาทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของภูมิและเส้นทางบันเทิงแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ